เปิดใจ ซี อี โอ อายุน้อยร้อยล้าน เจ้าของแบรนด์ชุดชั้นในวาเลนไทน์เฮาส์
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะลงพื้นที่มาที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะเรานะคะมาตามหานักธุรกิจหนุ่มไฟแรงอายุน้อยร้อยล้านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับชุดชั้นในแบรนด์ดังค่ะซึ่งนะคะตอนนี้นะคะเติบโตสวนกระแสโควิด สิบเก้า ค่ะนายสุริยาเกตพันธ์ ซี อี โอ บริษัทสวยสนุกและมีความสุขจำกัดหนุ่มอายุน้อยร้อยล้านเจ้าของแบรนด์ชุดชั้นในวาเลนไทน์เฮาส์กล่าวว่ามีอาชีพขายชุดชั้นในตามตลาดนัดทั่วภาคเหนือโดยหาแหล่งสินค้าด้วยตัวเองเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจมากที่สุดและเริ่มขยายตลาดเปิดเป็นร้านจำหน่ายชุดชั้นในตามจังหวัดต่างๆในภาคเหนือโดยมีชุดชั้นในให้เลือกจำนวนมากอีกทั้งมีชุดว่ายน้ำชุดนอนชุดบอดี้สูทเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้าจนทุกวันนี้มี สิบหก สาขาใน สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือและที่จังหวัดอุดรธานี จุดเด่นของสินค้าก็คือมีสินค้าหลากหลายประเภทให้ลูกค้าเลือกเพื่อให้ลูกค้าได้สินค้าที่สวยมีคุณภาพและสนุกกับการเลือกซื้อสินค้าแม้บ้านเราจะประสบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ไม่กระทบกับบริษัทเพราะทางบริษัทจำหน่ายสินค้าราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียง สิบ บาทอีกทั้งเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทำให้ลูกค้ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
เปิดบอมเปิดเป็นช็อปชุดชั้นในที่มีชุดชั้นในให้เลือกมากมาย มีชุดชั้นในกางเกงใน ชุดว่ายน้ำชุดนอน bodysuit อย่างนี้ครับก็คือทำแล้วเมื่อสินค้ามันมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าตอบรับมากขึ้นก็เลยทำให้เราแบบเปิดช็อปมาเรื่อยๆจนจนปัจจุบันนี้มี สิบหก สาขาใน สิบเอ็ด จังหวัด คือทั่วภาคเหนือแล้วก็มีภาคอีสานหนึ่งจังหวัดในจังหวัดอุดรครับ จุดเด่นก็คือของเราเนี่ยจะเป็นช็อปชุดชั้นใน ซึ่งซึ่งมีน้อยมากที่จะทำเป็นช็อปนี้คือเรามีชุดชั้นในให้เลือกเยอะมากมาย แล้วก็มีชุดนอน ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดชุดนอนแบบเซ็กซี่สวยๆอย่างเงี้ยครับก็คือใส่เป็นแฟชั่นอย่างเงี้ยก็คือเรามีให้เลือกเยอะมากมาย แล้วก็คือเราคืออย่างบริษัทเราก็คือชื่อบริษัทสวยสนุกและมีความสุข ถ้าใครสนใจตอนนี้ทางอาออนไลน์เราก็จะมีเพจเพจชื่อ Valentine House แล้วก็จะมี TikTok TikTok แล้วตอนนี้ก็มีเว็บไซต์ Valentine House และอีกช่องทางจัดจำหน่ายก็คือเราจะมีอ่า Shopee ครับ
หากใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Valentine House และใน Shopee